Mandavee ทัวร์จัดโปรโมชั่นสุดคุ้มทัวร์ภูเก็ตไข่มุกอันดามันสวรรค์แดนใต้ในแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนกล้าทำมาก่อนทัวร์ภูเก็ตพักกินเที่ยว สาม วัน สอง คืนแบบ Exclusive พักผ่อนโรงแรมระดับ สี่ ดาวที่หาดป่าตองใกล้แหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนท่องเที่ยวแบบ city tour ชมแลนด์มาร์คเมืองภูเก็ต
สัมผัสความงามของท้องทะเลที่อ่าวโลสมะ อ่าวปีเละ ถ้ำไวกิ้ง เกาะปอดะนอก เกาะปอดะใน พร้อมดำน้ำดูปะการังที่หาดลิง สุดคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ที่นี่ที่เดียว หนึ่งหกหนึ่งแปด พร้อมส่งตรงให้คุณถึงบ้านแล้วค่ะ ว้าว Mandavee สโลแกนจ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกค่ะคุณผู้ชมค่ะ พร้อมพาคุณไปเที่ยวแบบครบจบในหนึ่งแพ็กเกจ ทั้งทัวร์บกและทัวร์ทะเลเลย
แพ็กเกจทัวร์ภูเก็ตครับไข่มุกอันดามันสวรรค์แดนใต้ สาม วัน สอง คืน ห้องพักอยู่ในระดับโรงแรม สี่ ดาว เพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยวแบบ city tour ชมแลนด์มาร์คของเมืองภูเก็ต ตื่นตาตื่นใจไปกับทัศนียภาพแบบ Exclusive กับทัวร์ทะเล ชมความงามที่อ่าวโลสมะ อ่าวปีเละถ้ำไวกิ้ง เกาะปอดะนอกเกาะปอดะใน พร้อมดำน้ำดูปะการังที่หาดลิงอีกด้วย
สะดวกสบายค่ะ ทั้งที่พักการเดินทาง มีรถรับส่งตลอดทั้งทริปดูแลกันเป็นอย่างดีเลย
พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยครับคุณผู้ชมครับแบบที่เรียกว่าไม่เคยมีทัวร์ไหนกล้าจัดโปรแกรมทัวร์แบบนี้มาก่อนให้คุณเป็นเจ้าของเลยนะครับสำหรับสองคนจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทวันนี้เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นจองวันนี้สามารถเก็บไว้เที่ยวได้นานถึงสองปีรีบโทรด่วนมีจำนวนจำกัดครับ ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับโชสชัยครับ
โจฮอตกีตาร์ค่ะ
เห็นหน้าเราสองคนแบบนี้นะครับสินค้าคุณภาพโชว์ดีๆครับเพราะว่าเราคือช่องช็อปที่ใช่รู้ใจขาช็อปโทรหนึ่งหกหนึ่งแป
หนึ่งหกหนึ่งแปดว้าวคุณผู้ชมค่ะ
ด
แล้ววันนี้นะคะ หนึ่งหกหนึ่งแปดช็อปของเราค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกันไปไหมไปไหมไปไหม
ว้าวพร้อมแล้วแต่งตัวพร้อมแล้วนี่ไงเธอพร้อมกว่าฉันอีก
ไปไปกันเลย <laughs> พร้อมมาก
คุณผู้ชม พร้อมจะไปภูเก็ตกันแล้วหลายคนบอกว่ารู้จักภูเก็ตบางคนยังไม่เคยไปแต่บางคนไปมาแล้วบอกว่าค่าใช้จ่ายบานปลายเพราะว่าคุณผู้ชมวางแผนกันไม่ดีใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆคนพอไปติดต่อนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บคิดว่ามันถูกแล้วมาบวกรวมกันปุ๊บโอ้โหโหจ่ายกันหัวแตกเลยทีเดียววันนี้ครับทุกอย่างเบ็ดเสร็จจบนะครับแพ็กเกจที่ภูเก็ตสามวันสองคืนไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้
ใช่ค่ะ ว้าว
วันนี้คุ้มสุดๆตัดราคากันสุดๆและพร้อมจะจ้างคุณผู้ชมไปเที่ยวกันเลยทีเดียวครับ
จ้างกันไปเลยเหรอ
ถูกครับเพราะว่าวันนี้ถ้าไม่คุ้มจริงท่านนี้จะไม่มาปรากฏตัวในรายการของเรานะครับขอต้อนรับประธานบริหารจาก Mandavee กรุ๊ปนะครับขอต้อนรับโกเล็กประสิทธิ์เจียวกกคร
เยั
บ สวัสดีครับ
้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาจ้างพวกเราไปเที่ยวใช่ไหมครับ
พามาขาดทุนอีกแล้ว
อ่าปาปาปาไปภูเก็ตกัน
เอางี้ เชิญนั่งก่อนเลยครับโก
ค่ะ
โอเคครับ
เล็กครับเพื่อจะได้รู้ว่าเขาจะจ้างเราไปไหนที่บอกคือเรารู้นะครับว่าโกเล็กมาปุ๊บเนี่ยจ้างคุณจ้างคนไปเที่ยวมีที่เดียวในโลกที่
ครับ ที่ ในโลก
อืม
Mandavee ทัวร์
อ่า
นะเพราะงั้นวันนี้คุณผู้ชม สามวันสองคืนกับภูเก็ตใครที่ไป ภูเก็ตแล้วถ้าไม่เชื่อผมตามชาร์ตนี้เอาไม้มาตีผมนอกรายการได้เลยนะคุณผู้ชมไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นจองตั๋วเครื่องบินจองบขสเสร็จปุ๊บมันจะต้องมีค่าขนส่งอะจากตัวเราเนี่ยนะครับไปยังโรงแรมคุณโดนไปแล้วคนละพันสอง
ครับ ครับ
สองคนสองพันสี่นะคุณผู้ชมลงมาเรื่อยๆเอาลงมาลงมาอีก
แต่นี่คือสนามบินภูเก็ตนะใช่ไหม
ใช่สนามบินเราลงสนามบินภูเก็ตปุ๊บเข้าโรงแรมโดนไปแล้ว
เออไม่ใช่ดอนเมืองนะ
โดนโดนไปแล้วคนละพันสอง สองพันสี่นะแล้วก็ไปพักสี่ดาวที่ป่าตองเซเบาๆสักพันห้าสองคืน
ครับ
สามพัน ครับคุณผู้ชมแพ็กเกจทัวร์เที่ยวเมืองเที่ยวเมือง
ครับ
หนึ่งพัน บาทต่อคนสองคน สองพัน นะคุณผู้ชมตามลงมาอีกจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคุณผู้ชมก็ต้องนี่ครับนั่งนั่งรถจากโรงแรมแล้วไปที่ท่าเรือโดนไปแล้วคนละพันสอง สองพันสี่ครับมาทีนี้ไปถึงอ่าวแล้วยังเที่ยวไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ต้องซื้อแพ็กเกจทัวร์ก่อนหนึ่งคน พันสามร้อย คูณสองเป็น สองพันหกร้อย ครับมากไปกว่านั้น
อันนี้ราคา อ๋อนี่ราคาแพงมีแพงกว่านี้นะ
ใช่ครับคุณผู้ชมถ้าไปเจอบอกว่าโอ้โดนเขาหลอกเอาก็แพงกว่านี้นะ
อืม
นี่พอไปถึงบนเรือปุ๊บอุปกรณ์ดำน้ำไกด์เกยเสื้อชูชีพรวมไปแล้วประกันด้วยอีกแปดร้อยบาทต่อคนสองคน พันหกร้อย ครับสุดท้ายจะเดินทางกลับบ้าน
ครับ
อ่า
ครับ
ต้องนั่งรถจากโรงแรมไปที่สนามบินหรือบขสโดนไปคนละพันสอง สองคนสอง สองพันสี่
ครับ
วันนี้รวมเบ็ดเสร็จทุกหัวข้อที่ผมพูดมาคุณผู้ชมโดนไปแล้วครับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทสามวันสองคืนแล้วไปสองคนด้วยวันนี้ราคานี้พูดง่ายคือทิ้งไปเลย
เอา
ทิ้งไปเลย
ทิ้งทิ้งแบบทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะ
นึกว่าให้ผม
ไม่เอาเพราะโกมาแล้วเนี่ยโกจะจ้างคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วราคาถูกกว่านี้เบ็ดเสร็จไม่วุ่นวายใช่ไหมครับกีตาร์
เออ
ใช่แล้วคุณผู้ชมคะทั้งวุ่นวายทั้งเดินทางเองหาซื้อแพ็กเกจเองหาเดินค่ารถไปลงแรมยุ่งยากสารพัดคุณผู้ชมคะแต่ว่าวันนี้หนึ่งหกหนึ่งแปด Shop ของเราค่ะมีแพ็กเกจดีๆให้คุณผู้ชมนี่เลยที่ถืออยู่นี่นะคะเป็น
อ่า
gift voucher ค่ะจาก Mandavee ที่หนึ่งหกหนึ่งแปด Shop ของเราจัดให้ลดไปเลยนะคะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคะนี่เลยลดไปเลยนะคะถึง
ว้า ว
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากปกตินี่นะคะทัวร์ภูเก็ตค่ะสามวันสองคืนสองท่าน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทวันนี้เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าวโทรด่วนเลยโทรด่วนเลยท้าให้โทรเลยหนึ่งหกหนึ่งแปดเพราะว่าโกมาจ้างแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมหารสองเลยไปสองคนนะตกคนหนึ่งโกบอกว่าไม่ถึง
ครับ
สี่พัน บาท
ครับ
คิดใหม่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีตังค์อยู่ สี่พัน บาทไปภูเก็ตคุณผู้ชมจองแค่โรงแรมหนึ่งคืน สองพัน สองคืนคุณได้แค่โรงแรมสองคืนนะค่ารถรับส่งก็ไม่ได้นะค่าทัวร์ city ก็ไม่ได้ค่าทัวร์ทะเลก็ไม่ได้เพราะงั้นวันนี้บอกกันนะโกมาจ้างไปเที่ยวจริงๆนะ
<laughs> คือป่าตองเนี่ยราคานี้ผมบอกว่าราคาที่ชัยพูดเนี่ยก็ต่ำกว่าปกติด้วยซ้ำไปเพราะถ้าชัยไปตองเองเนี่ยโรงแรมป่าตองเนี่ยต้องคืน
อ่า ครับ ครับผม
สองพัน กว่าขึ้น
ถูกครับ
อืม
อ่าและสองคืนก็เท่าไหร่ครับ
นั่นนะห้าหกพันเข้าไปแล้วฮะ
อ่าถ้าได้หกพันก็จบนะครับนะครับผมไม่ได้ไป
นะ <laughs> อ่าเพราะงั้นราคานี้พิเศษจริงๆนะครับและอย่างที่บอกคือ
ครับ
voucher ของโกเนี่ยใช้ได้ถึงสองปี
ครับ
ว้าว
เปลี่ยนมือคนใช้ก็ได้และที่สำคัญคือหลายๆหลายๆบริษัทเนี่ยอาจจะทำแพ็กเกจคล้ายกันแต่โกบอกว่าที่เนี้ยพิเศษกว่าเพราะว่าให้จองใช้งานวันเสาร์อาทิตย์ได้ด้วยซึ่งหลายที่ไม่ให้ใช้เพราะ
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
งั้นอย่ารอช้าหนึ่งหกหนึ่งแปดโทรตอนนี้ด่วนโกมาจ้างแล้วคุณผู้ชมไม่ไปเที่ยวเสียใจไม่รู้ด้วยที่เสียใจมากกว่านั้นคุณผู้ชมจะไม่ได้ไปเที่ยว city tour แล้วก็ทัวร์ทะเลดังต่อไปนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะ ไหนให้
ก็อันนี้ต้องอธิบายใช่ไหม
โปรแกรมอยากรู้โปรแกรม
อธิบายหน่อย
โอเควัน
อา
โกพาไปไหน
วันแรกนี่นะก็ไปวงเวียนสุรินทร์นะ
อ่า ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ไปเที่ยวในตัวเมืองไอชิโต
อ่า อุ้ยสวยมากสวย
โอ้สวยเนา
โปรตุเกสอ่า
มาก
ะ
ก็ภูเก็ตเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะครับผมเขาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากต่างประเทศเพื่อมาดู
ใช่
อารยธรรมนะครับผม
ค่ะ ตรงเนี้ยถ่ายรูปสวย
นะ
อันนี้เป็น
มากนะ
อ่าสวยไหม
ชิโนโปรตุกีสเป็นตึกชิโน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะถ่ายรูปสวย
เออ
โปรตุกีสที่แบบว่าอารยธรรมตะวันออกกับตะวัน
มาก
อ่า
ตกที่ผสมผสานเข้าแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองตรงนี้ขายผ้าไหมกันเยอะ
ครับ
อืม
นะครับขายผ้าลูกไม้กันเยอะเออ
มีมีร้านก๋วยเตี๋ยวก็เรียกว่ามีสปัมด้วย
ค่ะ
อ่า
อยากให้ไปทานดูนะ
ค่ะ แล้วก็
นะครับ
อันนี้ก็
มีตลาดกลางคืนด้วยนะ ที่กีตาร์
ใช
ใช่
เคยเดิน่นะ
อันนี้ก็พาพาไปนะครับผมแล้วก็ไปที่วัดนะ
ค่ะ
อ่า
ไอ้วัดเนี่ยก็ไปไหว้พระสักหน่อยหนึ่งขอพรก่อนไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
ครับผม อ่านี่คือวัด
อืม
วัด
อ๋อ
ฉลองวัดคู่บ้าน
ฉลอง
ฉลอง
คู่เมืองของภูเก็ตนะครับแล้วก็มีเจดีย์ที่สวยงามแล้วก็เป็นศิลปะของในสมัยชัยยาเลยทีเดียวนะนี่ครับผมไปมาแล้วสวยมากแล้วเขามีจุดชมวิวอยู่บนบนเอ่อเขาเรียกอะไรทางเจดีย์ข้างบนด้วยนะ
ครับ ครับ แต่คราวนี้ผมบอกให้แถมแล้วก็เอาให้คุ้มเลยคือตั้งแต่ลงเครื่องมาก็ไปยาวไปเลยนะ
<laughs> อ่า ใช่
ค่ะ
ตั้งแต่ว่าจะแล้วก็ไปดูเขาเรียกว่าวิวนะ
นะ จุดชมวิวสามอ่าว
ว้าว
สามอ่าวนี่ทางทางขึ้นทางขึ้นแหลมพรหมเทพนะ
อ่า
โอ้นี่ขนาดยังไม่ถึงแหลมพรหมเทพยังสวยขนาดนี้เลยนะ
ครับผม
ใช
จุดนี้สวยมาก ถ้าเกิดว่าท้องฟ้าเปิดคุณผู้ชมจะได้ถ่ายรูปนี้
่
ด้านหลังจะเห็นเป็นภูกระตะกะรนนะครับ ป่าตองเห็นอ่าวสวยมาก แล้วสุดท้ายเราจะไปจบ city tour วันแรกกันที่แหลมพรหมเทพ
ใช่
ว้าวโอ้ย
อ่า
ไปดูพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมโก
คือไปภูเก็ตนี่นะต้องไปแหลมพรหมเทพถ้า
ค่ะ
ครับผม
ไม่มีแหลมพรหมเทพท่านจะไม่ถึงภูเก็ต
<laughs> อันนี้จริง
เออเออใช่ใช่อ่าอันนี้แนะนำคุณผู้ชมจอง flight แต่เช้าตรู่เลย เพราะว่า Mandavee เขามีรถไปรับส่งคุณผู้ชมจริงๆพอจบที่แหลมพรหมเทพปั๊บก็จะนำตัวคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาประจำอยู่ที่แต่ละโรงแรมนะครับแต่ละห้องที่ป่าตองอ่า
ครับ ป่าตอง และป่าตองนี่กลางคืนตึ๊กจิ้งตึ๊กจิ้งไปเที่ยวได้เต็มที่เลยครับนะ
อ่าใครใครที่บอกว่าชอบแบบว่าแนวสีสัน
บรรยากาศกลางคืน
อา
หน่อยนะบางลงบางลาอย่างเงี้ยนะ
อ่
ค่ะ
ไปเลยคุณผู้ชมเต็มที่แล้วก็ใกล้จังซีลอนด้วยนะ
า ใช่ ครับ
ว้าว
คือคราวนี้ท่านพกไปสักยี่สิบบาทพอนะ
เออ
<laughs> นี่เทพไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว
เออ
โอ้ยโก
ใช่ไหมโอ ไม่จ่ายอะไรแล้วใช่ไหม
เพราะเพราะยี่สิบบาทมีค่าอุทยานวันที่สองอ่
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวพูดถึงนี่คือวันแรก
าโอเคไหม
city tour แนะนำว่าจ้างแนะนำว่าไปที่ไปเช้าเลย แล้วจะได้เที่ยว
อ่า
city tour ทั้งวัน วันที่สองตื่นขึ้นมาที่โรงแรมนะครับ
อ่า กินอาหารเช้าก่อน
อ่าอาหารเช้านิโกเขาก็เลือกโรงแรมที่มัน
ค่ะ
เออ
อาหาร
ว้าว
อาหารอร่อยอย่ากินเยอะเกินไปเว้นให้คนอื่นกินบ้างนะ
ดีมาก
แบ่งๆกันนะ
<laughs>
นะแล้วก็
เออเออเออ
นั่งเรือเรือนี่เป็นเรือโฟรี่นะครับผม
ค่ะ
อ่า
ในเรือเนี่ยถ้าท่านไม่อิ่มเกินไปก็มีชากาแฟนะครับ
ครับ
ว้าว
ผมมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มให้แล้วก็ไปกั่นหลายคนนะครับก็สนุกสนานใครไม่มีแฟนก็อาจจะไปจีบที่นั่นก็ได้นะครับผม
ผม ใช นะเขา อ่าถูกอันนี้เจอไปกันเป็นหมู่คณะก็ไม่ว่า
นะอ่าก็ไป ก็จะผ่านเกาะต่างๆนะเซลฟงเซลฟี่อะไรได้เต็มที่นะ
อ่า ใช่ครับนี่ครับ
อ่ามีเกาะอะไรบ้างคะ อย่างเช่น
อ่าเกาะดาหลิงนะเกาะโลเตมะนะครับผม่แล้วก็ผ่านไปปีเละ
อาปีเละนะครับไปถ้ำไวกิ้งด้วย
อ่าใช่
ว้าว
ถ้ำไวกิ้งนี่คือเขาไปเก็บพวกรังนกกัน
อย่าขึ้นไปเก็บเดี๋ยวโดนยิงอะ
อุ๊ยสวยๆ
มาไปดูไป
อะ
เอาไปดูโอเค
ดูไปดูเขาวิถีชีวิตของชาวเลเขา
มันมันก็จะผ่านนะครับผมผ่านไปแล้วก็แวะถ่ายรูปนะแล้วก็ดำน้ำนะครับผม
อ่า ใช่ครับ อ่า
ว้าว
นะ
อันนี้รู้สึกกับปอดะป่ะฮะ
อุ๊ยน้ำใสจัง
มีไป
ดาหลิง
ออดาหลิงอ่า
นะดาหลิง
เออ
อุ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก
ดาอย่าดาลิง
สวยจริงๆอะ <chuckles>
<laughs> อุ้ยสวยมากคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้เปิดประสบการณ์แบบนี้ที่นี่นะฮะ
อ๋อ ไอ้นี่นะรวมค่าเข้าอุทยานค่าไกด์ค่าประกันชูชีพสนุกเกิลค่าคงทรงภาษีหมดแล้ว
รวมทุกอย่าง
ครับผม
นะไม่
เลย
อ่า
ยังขาดยี่สิบบาทที่บอกให้พกมา
<laughs> เออเออเออที่ขึ้นเกาะใช่ไหมฮะ
นะ คือขึ้นเกาะเนี่ยเราก็อยากจ่ายให้ท่านนะแต่ว่าเนื่องจาก
อ่า
เขาให้จ่ายเองเดี๋ยวนี้นะ
อา
ครับผม
เพราะว่ากลัวการโกงกินอ่าลูกค้าก็ต้องจ่ายยี่สิบบาทนะท่านลงทุนยี่สิบบาทเท่านั้น
อ่า อ่า คือวันที่สองที่ไปทะเลเนี่ยพกติดตัวแค่ยี่สิบบาททุก
อืม
สี่สี่สิบ
อย่างฟาดเรียบหมด
สี่สิบก็ได้ครับสี่สิบ
<laughs> โอเค
สองคนสองคนสี่สิบ
เผื่อสองคนอ่า
เออทุกอย่างได้ฟาดเรียบหมดฟรีหมดแต่ว่าพกไปสัก ยี่สิบถึงสี่สิบบาทพอตามที่โกบอกไว้
<chuckles>
นะครับเสร็จแล้ว
อ่าเผื่อทำหล่นอีกยี่สิบยี่สิบ
ค่ะ
อ่า
แล้วได้จ่าย
แล้วทริปที่ไปทะเลเนี่ยกลางวันมีอาหารกลางวันเลี้ยงด้วยนะ
โอ้โฮ
มีบุฟเฟ่
ใช่ป่ะ บุฟเป็นบุฟเฟ่
บุฟเฟต์ด้วย
โอเค
คุณผู้ชมเช้าไม่อิ่มหรือกินบนเรือไม่อิ่มหรือว่าระหว่างวันมันถ่ายรูปจนเหนื่อยไปอาหารกลางวันที่ที่ไหนที่เกาะพีพี ไปกลางวันบุฟเฟ่เลยเออ
อ่าบนบนบนเกาะเลยเป็นบุฟเฟ่เป็นร้านอาหารเลยนะครับผมแล้วผมบอกให้นิดนึงนะราคานี้นะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเต็มที่
สี่พัน บาทเนี่ยอย่าว่าไปเที่ยวเลยภูเก็ตเที่ยวอย่างนี้เลยครับ
<laughs> เออ
ท่านไปจากเชิงเทราไปกลับยังไม่ได้เลยครับ
โอ้ ต้องเสียงตบมือให้ Mandavee หน่อยแบบนี้
เอาละจ้างคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เดียวในโลกมีที่นี่แล้วพออาหารกลางวันเสร็จปุ๊บนะครับก็ค่อยๆพาคุณผู้ชมชมทะเลไปเรื่อย
คุ้มมากจริงๆ
ก็ก็ดำน้ำเสร็จกินเสร็จนะครับผมแล้วพาไปถ่ายรูปนะก็ไปเดินลงหาดอะไรต่างๆนะครับขึ้นเรือชมแล้วก็กลับภูเก็ตสักทีละครับ
ๆอ่า อ่า
อา
อ่าแล้วก็กลับไปนอนที่ป่าตองที่เดิมนะฮะคุณผู้ชม
ครับผมท่านจะนอนตรงไหนก็ได้แต่แต่โรงแต่โรงแรมของเราให้นอนคืนที่สองคือฟรีนะครับ
อ่า
ค่ะ
อ่า
นะถ้าเกิดยังไม่เหนื่อยพอก็เป็นอย่างที่บอกคือเนี่ยยามราตรีตะลุยได้ต่อบางลงบางลาหรือไปเดินเลียบชายหาด
ครับ
อันนี้คือหาดอันนี้ป่าตองใช่ไหม
ซึ่งป่าตอง
นี่ป่า
ใช่
คะป่าตอง
ตองนี่
เดี๋ยวนี้
อา
กีตาร์ชอบแน่นอนอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ป่า อ่าคือเดี๋ยวนี้ป่าตองเขาปลอดภัยขึ้นเพราะว่าเขามีจุด security
อ่ะ
อ๋อ
ให้เปิดไฟที่ชายหาดเพราะมันจะไม่มืดเกินไปเพราะงั้นคุณผู้ชมใช้กิจกรรมตรงนี้หรือจะไปเดินห้างจังซีรอนอะไรต่างๆตรงนั้นได้สะดวกสบายเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะเพราะงั้นเนี่ยวันนี้แล้ววันสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นวันสุดท้ายคุณจะตื่นสายก็ตื่นไปเลย
ครับ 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 วัน คือวันสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปส่งสนามบินอีก
อ่า
อ๋อ
จะขาดทุนไม่พอ
แต่ยังแต่ยังไม่ไปส่งสนามบินทีเดียวคือคนขับรถที่จะพาไปส่งเนี่ยจะพาไปแวะซื้อของฝากก่อนอ่า
ใช่ถูกต้องครับ
อืม
แต่ที่ทางผ่านทางผ่าน
ของฝากขึ้น
ครับผม
อ่า
ชื่อที่ภูเก็ตนี่มีอะไรบ้างคะ
นั่นเลยน้ำพริกกุ้งเสียบ
ก็มีถุงเต้าซ้อนะน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับ
เออ
อ่า
ผมแล้วก็จะมีขนมก็เรียกว่าอะไรอ่ะอ่ากุ๊บกับอ่ะผมจำไม่ได้ไปซื้อเองนะ
<chuckles> โอ้นี่นี่อันนี้นี่ร้านหนึ่งในของฝากที่จะ
เออ
ท่านควรศึกษาบ้าง
พาไป อา
อ่าฮะก็คือบอกบอกคนขับจริงๆคนขับรถเขาจะรู้อยู่แล้วล่ะนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับว่าว่าคนไหนจะกลับไฟไหนแล้วก็จะพาไปที่จุดซื้อของฝากแล้วก็จะต่อไปที่สนามบินหรือว่าบขสตามที่คุณผู้ชมได้จองไฟล์เอาไว้
แต่แต่ แต่แจ้งใจกับกีตาร์นิดนึงนะของ
ครับ
ค่ะ
ฝากนี่ไม่ซื้อให้นะซื้อเองนะ
<chuckles> ซื้อเองนะอยากซื้ออะไรซื้อเองเลย
อันนี้คือมีเงินตั้งแต่วันแรกเหลือเท่าไหร่เทไปให้
เออ
อ
หมด
ครับ
นะที่ร้านนี้ที่พา
า
ครับ
ไปได้เลยเพราะงั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องไปหาวิธีการเองแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนซ้ำเหมาไปเที่ยวเองก็ได้คุ้มกว่านี้จะไม่มีอีกแล้วจะไปเที่ยวอะไรฉันไปเที่ยวเองดีกว่าคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้มีแท็กซี่คุณผู้ชมโบกได้ท่องเที่ยวในภูเก็ตได้ง่ายนะเพราะงั้นการไปหาข้อมูลเองบางครั้งมันดีแต่บางทีก็ต้องตีกันกับเพื่อนตีกันกับคนในบ้านแล้วบางทีอาจจะไม่ได้จุดที่คุ้มทุนที่สุดด้วยเพราะงั้นคุ้มกว่านี้จาก Mandavee ทัวร์ที่หนึ่งหกหนึ่งแปดช็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคุณผู้ชมบวกกันคร่าวๆตั้งแต่ต้นรายการไปแล้วทำเองทุกอย่างเบ็ดเสร็จ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทวันนี้ครับคุณผู้ชมครับได้รับส่วนลดไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ทั่วภูเก็ตค่ะไข่มุกอันดามันนะคะวันนี้ Mandavee จัดให้ค่ะจากปกตินะคะสองท่านอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทแต่ว่าวันนี้ที่พี่ชัยบอกไปลดไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหลือแค่เพียงสองท่าน เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะโอ้โหซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มจริงๆเเลยต้องเสียงตบมือรออะไรแบบนี้ต้องตบมือคุณผู้ชมคะ
ว้า โทรด่วนเลย หนึ่งหกหนึ่งแปด
ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งแปด ไม่โทรตอนนี้เสียใจถึงชาติหน้า แล้วชาติหน้าจะไปเที่ยวทะเลด้วย <laughs> ว่าไงวันนี้คุณผู้ชมอย่ารอช้า มี city tour หนึ่งวัน มีเที่ยวทะเลหนึ่งวัน อาหารของโรงแรมตอนเช้ารับรองอย่างดี มื้อกลางวันที่เกาะเลี้ยงบุฟเฟ่ด้วย แล้วประกงประกันทุกอย่างไม่ต้องหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม โกมาจ้างมีที่เดียวที่นี่ ให้คุณผู้ชมไปเที่ยวกันอย่ารอช้า โทรเลยครับ หนึ่งหกหนึ่งแป
ว้าว
ด
ว้าว Mandavee สโลแกนจ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกค่ะคุณผู้ชมคะพร้อมพาคุณไปเที่ยวแบบครบจบในหนึ่งแพ็กเกจทั้งทัวร์บกและทัวร์ทะเลเลย
แพ็กเกจทัวร์ภูเก็ตครับ ไข่มุกอันดามัน สวรรค์แดนใต้ สาม วัน สอง คืน ห้องพักอยู่ในระดับโรงแรม สี่ ดาว เพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยวแบบ city tour ชมแลนด์มาร์คของเมืองภูเก็ต ตื่นตาตื่นใจไปกับทัศนียภาพแบบ Exclusive กับทัวร์ทะเล ชมความงามที่อ่าวโละสมะ อ่าวปีเละถ้ำไวกิ้ง เกาะปอดะนอกเกาะปอดะใน พร้อมดำน้ำดูปะการังที่หาดลิงอีกด้วย
สะดวกสบายค่ะทั้งที่พักการเดินทางมีรถรับส่งตลอดทั้งทริปดูแลกันเป็นอย่างดีเลย
พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยครับคุณผู้ชมครับ แบบที่เรียกว่าไม่เคยมีทัวร์ไหน กล้าจัดโปรแกรมทัวร์แบบนี้มาก่อน ให้คุณเป็นเจ้าของเลยนะครับสำหรับ สอง คนจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท วันนี้เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น จองวันนี้สามารถเก็บไว้เที่ยวได้นานถึง สอง ปี รีบโทรด่วนมีจำนวนจำกัดครับ เย้
เย้
คุณผู้ชมครับต่อไปนี้นะครับในส่วนของการเที่ยวภูเก็ตจะไม่เป็นปัญหาต่อไป ตั้งแต่การวางแผน ตั้งแต่การชวนใครหาข้อมูลต่างๆ วันนี้เบ็ดเสร็จทุกอย่างจบที่ Mandavee ทัวร์กับแพ็กเกจนะครับภูเก็ต
ครับ
สาม วัน สอง คืน ไปที่ สอง คนนะ ย้ำว่า สอง คนเป็นเขาเรียกว่าสวรรค์แดนใต้ไข่มุกอันดามัน หลายคนไปแล้วอยากไปอีกแต่ว่ากลัวเรื่องค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้
ผมก็กลัว
<laughs> กลัวค่าใช้จ่ายของโก
กลัวขาดทุน
เพราะงั้นโกโกบอกว่ากลัวขาดทุนขาดทุนแน่ฮะคุณผู้ชมนะเพราะงั้นต้องรีบโทร
ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งแปด ตอนนี้ เพราะว่าราคาตามที่เราบวกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับเบ็ดเสร็จตั้งแต่รถรับส่งไปกับสนามบิน
ครับ
มายังโรงแรมไปเที่ยวทะเลไปเที่ยว city tour หรือว่ารวมอะไรอื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท หรือมากกว่านั้นนะฮะวันนี้คุณผู้ชมได้รับส่วนลดไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
จากปกตินะคะสองคนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทวันนี้สองคนเหลือแค่เพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบบาทโอ้โห
เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบบา ท ว้าวย้ำย้ำว่านี่คือราคา สอง คน นี่คือราคา สอง คนหารเลย หนึ่ง คนไม่ถึง สี่พัน บาท
ค่ะ
ถ้า สี่พัน บาทคุณผู้ชมถือเงิน สี่พัน ไปภูเก็ตเกิดอะไรขึ้นเก่ง
งั้นก็ไม่ได้ไปอ่ะ โอเคไหม
<laughs> ยังเก่งเนี่ยไปได้แค่ป่าตอง
ครับ
อืม
เช่าโรงแรม สี่ ดาวอ่ะสี่ดาวเก่งให้คืนละ สองพัน
โอ้ยหมดแล้ว
อืม
ได้แค่ สอง คืน
อืม
ใช่
ไม่ได้ค่ารถรับส่งไม่ได้ค่าเที่ยว
ครับ
city tour ไม่ได้ค่าทัวร์ทะเล
ครับ ครับ
และต้องไปหากินเอาเองอีกด้วยและบางทีใครบอกสเหมาแล้วเก่งบวกกันแล้วเกินคนละ
ครับ
สี่พัน มาซื้อแพ็กเกจนี้ดีกว่า ได้ทุกอย่างครบทุกสิ่งที่คุณตั้งใจจะไปภูเก็ต แแล้วมันเป็นไฮไลท์ของภูเก็ตจริงๆ
ครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะ
และที่สำคัญนะ นอกจากที่คุณจะนอนพักนะคะโรงแรม สี่ ดาวหรือว่าเทียบเท่าแล้ว คุณผู้ชมยังได้เที่ยวทั้งทัวร์บกแล้วก็ทัวร์ทะเลอีกด้วยใช่ไหมคะโกคะ
ใช่ครับ
คือไปตั้งแต่วันแรกเลยนะที่เรา
ค่ะ
<laughs>
ให้ก็คือว่าตั้งแต่ท่านลงเครื่องนะเราก็รถไปรับนะ
อ่า ผมแนะนำว่าให้บินไป flight เช้าที่สุด
อ่า
อืม
นะฮะ
เช้าสุดเพราะท่านเที่ยวเยอะสุดนะ
ใช่รถตู้จะไปรับเลย
อ่ารถตู้ไปรับปั๊บนะครับผมราคาเท่าไหร่สมมุติราคา
ไป city tour
สองพัน นะ
อ่า
อ่าบวกเข้าไปนะท่านก็ไปเที่ยวในตัวเมืองที่โตโปรตุเกสอะไรท่านจะถ่ายรูปจะไปซื้อผ้าไหม
อ่า นี่ครับอย่างที่เห็นอยู่เป็นอ่า
ไปวงเวียนสุรินทร์นะครับผมไปกินหมี่สปงสปัมอันนี้รถตู้เราให้นะครับ
อ่า อ่า เราจะเห็นอารยธรรมการผสมผสานนะครับตึกรามบ้านช่องสวยมากและถ่ายละครเยอะมากที่นี่
ใช่ แล้ว
อืม
เราไปถ่ายรูป
เราไม่ได้ชาร์จตังค์เพิ่มนะครับผมอันนี้อยู่ในแพ็กเกจด้วยนะ
อ่า ใช่ครับเป็น city tour วัน
ว้าว
ใช่แล้วก็ไปนมัสการที่วัดนะครับผมวัดฉลอง
แรก อ่าวัดฉลองไปวัดคู่บ้านคู่เมืองของภูเก็ตนะครับแล้วก็เป็นศิลปะแบบไชยานี่ครับ
นะ ครับ ขอพรก่อนออกทะเลครับ
ถูกครับ
อืม
<laughs> ขนาดนั้นเลยโกแหมเอาไปปุ๊บก็เป็นมงคลกับชีวิตนะครับไปขอพรให้เรียบร้อยแล้วก็จะพาไปชมจุดชมวิวสามอ่าว
โอเค ครับ สามอ่าวสามอ่าวนี่ทางขึ้นแหลมพรหมเทพนะครับ
อ่า นะครับ
แหลมพรหมเทพเนี่ยถ้าไปภูเก็ตต้องแวะแหลมพรหมเทพถ้าไม่ถึงภูเก็ตใช่ไหมจ๊ะ
อืม ครับ <laughs> ถูกครับ <laughs>
โอ้ยจะบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายิ่งไปกับแฟนนะโกคะแล้วก็ไปดู
ครับ
เออ
พระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะ
อ่
อ่า
โรแมนติกมากคุณผู้ชม
า
โอเคไปแล้วท้องเลยครับผมรับรอง
คะต้องลองไปเลย
คือคืออันเนี้ย
พอเดี๋ยวเดี๋ยวท้องอิ่มไปแล้วท้องอิ่มเออเออถูก
เอาโอเค เราให้กินเต็มที่ คือผมบอกให้นะไอ้สามพันกว่าบาทเนี่ยถ้าไอ้ตัวทางบกเนี่ยท่านก็หมดไปสองพันแล้วถ้าไปเองถูกต้องไหม
เออ ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
ฉะนั้นแล้วท่านเหลือพันกว่าบาท
อ่า
เราเข้าที่พักทันทีผมว่าเข้าที่พักท่านใจสองพันห้าติดติดลบแล้วครับ
<laughs> ใช่ครับ อ่า
ทะเลไม่ได้ไปแล้วครับ
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าไปกับเรา จ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกต้องยอมขาดทุนให้ท่านอีกแล้ว
ทุกอย่าง อ่ากับ ถูกครับนะครับเพราะงั้นนี่คือที่เดียวกับ Mandavee ทัวร์
เย้ โอ้โห
สุดท้ายไงสุด
แค่วันแรก อันนี้โปรแกรมโปรแกรมวันแรกนี่ก็น่าสนใจมาก
โปรแกรมวันแรกมันจะไปจบตรงที่ว่าส่งเราเช็คอินเข้าที่
อ่า
ใช
โรงแรมซึ่งอ่ยู่ใกล้ๆกับหาดป่าตองแล้วคุณผู้ชมกลางคืนถ้าใครยังไม่หมดแรงนะก็
ค่ะ
ครับ
ไปเดินไปเดินตามนี่เลยเป็น night
ครับ
อุ้ยอุ้ยชอบชอบชอบดูสีสันมาก
entertainment อย่างเงี้ยนะ ชอบใช่ไหมกีตาร์ชอบมากชุดเธอพร้อมที่จะเดินซอยนี้ได้เลย
โอ้ดูละลานตา โอ้ยสบายเลย
สงสงสัยกีตาร์เนี่ยไปแล้วไม่หลับ
อ่ะหรือใครจะไปเหยียบนะครับหาดทรายที่ตอนกลางคืนก็ได้เขามีเดี๋ยวนี้เขาสว่างแล้วนะครับก็ปลอดภัยด้วยหรือใครจะไปเดินจางซีลอนจะไปช้อปปิ้งหากินอะไรตรงนั้นสบายๆหากินคือหาอะไรกินนะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
นะ
ครับ
อะไรอย่างนี้นะสบายๆตรงนั้นช่วงเวลากลางคืนวันแรกก็ได้แล้วก็พักผ่อนที่โรงแรมสี่ดาวที่ใกล้ๆกับหาดป่าตองวันที่สองตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมามีอะไรบ้างคุณผู้ชมครับก็สำหรับบุฟเฟ่อาหารเช้าก่อนเลยที่โรงแรมนะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่
นี่เห็นไหมโกคัดสรรมาแล้วว่าบุฟเฟ่โรงแรมที่เลือกมานี่ต้องดีแน่
คืออย่ากินไปอิ่มเยอะนะครับผมมันจะเปลืองเอา
<laughs>
คือคือมันพอพอพอทานอาหารเช้าเสร็จเนี่ยบนเรือที่ท่านจะขึ้นเฟอร์รี่เราก็มีเลี้ยงอีกนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็กินเต็มที่ไปก็ไปเรือเฟอร์รี่รับรองปลอดภัยแน่คลื่นลมขนาดไหนเนี่ยเต็มที่เลยนอกจากสึนามิมาแค่นั้น
อ่า ครับผม อ่า <laughs>
นอกนั้นเนี่ย ท่านเต็มที่ได้เลยเพราะไปกันหลายคนแล้วเรือมันใหญ่แล้วอันเนี้ยมีชากาแฟนะ
ครับ ครับผมครับ ของว่างเสิร์ฟทั้งทั้งวันอ่า
ใช่แล้ว ใช่ทั้งวันท่านจะไปกันกี่คนเนี่ยรับรองเต็มที่ฮะ
โอ
ครับผม
เพราะได้ไปแน่นอน
้เที่ยวสบายอิ่มท้องจริงๆนะ
อ่า ใช่
เอ็
คะ
แล้วไปถึงปั๊บว่าโห
มทอง
ค่ะ
ฟ้าฟ้าทะเลเปิดทุกอย่างดูสวยงามถ่ายรูปได้เต็มที่นะครับแล้ววันที่สองนี่ที่พาไปเที่ยวทะเลมีที่ไหนกันบ้างไปตั้งแต่อ่าวต่างๆเลยใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปอ่ะ ครับ แต่นี่ก็ข้อดีเรือแบบนี้ฝนตกไม่เปียกนะเพราะมีหลังคาด้วย
<laughs> มีหลังคาด้วยถูกครับ
อ่าแล้วก็ถ่ายได้เต็มที่เพราะเรือมันจะนิ่งนะครับผมนะแล้วก็ไปที่เกาะพีพีมุ่งหน้าไปเกาะพีพีระหว่างเนี่ยระหว่างเกาะมัน
อ่าใช่ครับ ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีแวะอ่าวก่อน
มันก็จะมีเกาะต่างๆใช่ไหม
นะครับไปไปอ่าวโลสมะนะครับไปบีเละแล้วก็รวมไปถึงไปที่ถ้ำไวกิ้ง
ครับ ตั้มตั้มหอยกิ้งนะ
โอ
คุณจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวเลใน
้
นะ
การเขาเรียกว่าเก็บอ่าอะไรนะรังนกใช่ไหมฮะอู้บรรยากาศมันจะน่าตื่นตาตื่นใจแล้วใครที่ชอบทะเลได้สัมผัสกับทะเลหนึ่ง
ดักนก อ่า
โอ้ย
วันเต็มๆได้ดำน้ำ
ครับ
สวยอ่ะ
ด้วยอ่ะดำน้ำด้วยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันเนี้ย
เออ
อันเนี้ยต้องให้เต็มๆเลยเพราะเราค่าเข้าอุทยานค่าไกด์ค่าประกันชูชีพ
อ่า
snorkel ค่าพงทรงภาษีเราจ่ายให้หมดนะครับผมแต่มีอยู่อย่างหนึ่งท่านพกไปสักสี่สิบบาทนะนะ
ใช่ครับ <laughs>
เพื่อยี่สิบบาทท่านทำหล่นอีกยี่สิบบาทนะจะได้จ่ายค่าอุทยาน
อ๋อค่าขึ้นอุทยานอ่า
อ่าเพราะจริงๆอันเนี้ยเขามีข้อบังคับเดี๋ยวนี้ว่าลูกค้าต้องไปจ่ายเองอ่าจริงๆผมก็อยากจ่ายให้ยี่สิบบาทเองไอ้ขาดทุนขาดทุนเพื่อจ้างให้คนไปเที่ยวตั้งพันกว่าบาทแล้วยี่สิบบาทได้จ่ายได้อยู่แล้ว
ครับผม <laughs> อ่า
อื
อ่า
ม
เพราะงั้น จ้างบอกคุณผู้ชมเลยว่าวันที่สองเนี่ยพกตังค์ไปแค่ยี่สิบบาทพอทั้งวันเนี่ยมีกินทั้งวันมีเที่ยวทั้งวันสวยงามทั้งวันยี่สิบบาทพกใส่กระเป๋าไปเพื่อจะไปขึ้นเกาะ
ครับ <laughs> ครับ
อ่า
นะฮะแต่กลัวบอยพกสี่สิบเพราะว่าอีกยี่สิบบาทเผื่อหาย
แล้วก็เรามีใช่เพราะว่าอาหารเที่ยงเรามีเลี้ยงด้วย
<laughs> นี่
โอ้ยนี่ดูอลังการมากเลยนะเนี่ย
อ่าเป็นบุฟเฟ่ต์บนเกาะเลย
บุฟเฟ่บนเกาะปอปอดะเออบนเกาะพีพีบนเกาะพีพีบนเกาะพีพีเออ
ไม่เกาะพีพี อันนี้จำได้กระบี่เลย นะอันนี้เกาะพีพีซึ่งจริงๆนะผมบอกให้ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกับร้านอาหาร
<laughs> อ่า
โอ
เลย
โอ้โห
นะครับเหมือนภัตตาคารเลย
้ ดูหรูหรา
นี่ไงใช่
นะ แต่ถ้าแต่
มาก
ไหม
กินเยอะเกินไปนะครับผมเดี๋ยวกลับมานะ
ๆนี่
กลับกลับมาด้วยเรือเฟอร์รี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะไม่อิ่มเดี๋ยวปลาจะอิ่มแทน
นี่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปกันเองนี่นะบางทีได้กินแค่ข้าวกล่องธรรมดาแบบตามร้านนี่นะ
<laughs>
อ่า
ไม่ได้กินแบบบุฟเฟ่อะไรขนาดนี้นะ
ใช่ใช่คุณผู้ชมลองดูนะว่าถ้าเกิดว่ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องจ่ายเองถ้าหาเองจ่ายเองเนี่ย
ครับ ตั้งแต่วันแรกก็หนักแล้ว
ไปแล้วไปแล้วประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้คุณผู้ชมจ่ายสามวันสองคืนคนละไม่ถึง สี่พัน บาทครับผม
ว้าวอย่างที่บอกไปนะคะวันนี้ค่ะหนึ่งหกหนึ่งแปดช็อปของเราเนี่ยลดไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม
ว้า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกไปนี่นะคะราคาสองท่านนะคะปกติ
ว
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทแต่ว่าวันนี้เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองโอ้โหคุ้มจริงๆค่ะ
โอ้ ต้องโทรแล้วต้องโทรแล้วหนึ่งหกหนึ่งแปดตอนนี้โทรด่วนนะฮะไม่โทรอดเที่ยวภูเก็ตโดยที่คุณผู้ชมอาจจะต้องจ่ายแพงกว่านี้เพราะว่าคุณผู้ชมมั่นใจว่ามันหาที่ถูกกว่าแต่วันนี้
ครับ
Mandavee นี่
ผมมั่นใจว่าหาได้ถูกกว่านี้ไม่มี
ไม่มีแล้วนะพี่ตั้งก็เชื่อ
ครับ
เออ
ว่าอย่างนั้นว่าไม่มีอีกแล้ว
เออแล้วไม่ยุ่งยากด้วยแล้วไม่ต้องทะเลาะกันสำหรับคนที่เดินทางไปพร้อม
ค่ะ
ครับ
กันนะฮะส่วนวันสุดท้ายทีเด็ดมาก
ครับทีเด็ดเลย
วันสุดท้ายก็ไม่ใช่แบบว่าเร่งรัดให้คุณรีบตื่นจากที่นอนแล้วไปส่งสนามบินนะ
ครับ
คือตื่นคุณจะตื่น
ผมยังต้องจ่ายตังค์ให้กับรถตู้อีกต่างหาก ที่จะไปส่งท่านให้ถึง
เออคุณคุณตื่นสบายๆมากินอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนนะครับพอเสร็จปุ๊บคุณก็จอง flight กลับสักเย็นๆก็ได้
ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วพอช่วงกลางวันคุณ check out เสร็จปั๊บใช่ไหมครับเขาจะมีรถตู้จากโรงจาก
ครับ
Mandavee เนี่ยมารับคุณที่โรงแรมแล้วก็ไม่ได้ส่งคุณที่สนามบินหรือว่าสถานีขนส่งเลยนะเขาจะพาแวะไปซื้อของฝากก่อน
ครับ ครับ
ว้
ครับ
อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าของฝากภูเก็ตน่าจะมีอะไรบ้างครับโก
าว ของฝากอืม
น่าจะมีน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับขนมเต้าซ้อนะครับ
อ่า อ่า
ว้าว
และเยอะแยะไปหมดท่านก็ไปหาเอาเองแล้วกัน
<laughs> อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบตำ
<laughs> เนี่ย
อ่า
สดสดกันเลยนะอันนี้นะ
ครับ
เออ
คือจริงๆอ่ะผมบอกให้ว่าภูเก็ตมีของฝากเยอะแยะเลยแต่ผมที่ขาดทุนหนักเข้าไปอีกคือรถไปส่งนี่แหละเพราะราคาถ้ารถไปกลับเนี่ยผมว่าน่าเกิน
ครับผม <laughs>
สามพัน แล้ว
อ่า
เออใครเคยไปภูเก็ตแล้วจะรู้นะครับว่าการเดินทางในภูเก็ตเนี่ยทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดผมเคยไปมาแล้วแล้วมันบานปลายมากๆคุณผู้ชมใครบอกว่าจะมีแท็กซี่แล้วโบกได้ง่ายมันยุ่งยากกว่ากรุงเทพเยอะแล้วราคานี่โหต้องเรียกว่าจ่ายกันแบบเลือดซิบๆกันเลยทีเดียวแ
ครับ ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต่ว่าทั้งหมดนี้มันจะเบ็ดเสร็จจบอยู่ที่ Mandavee ทัวร์กับแพ็กเกจทัวร์ที่ไปภูเก็ตสามวันสองคืน
เที่ยวสองวันเลยนะ
แล้วไปที่สองวันไปที่สองคนและเที่ยวสองวันเต็มๆแบบนี้ไม่มีคุ้มที่ไหนนอกจาก
ครับ
Mandavee ที่นี่ที่เดียวจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ
และเราเป็นครั้งแรกที่ทำแพ็กเกจแบบนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
เพราะจริงๆเราไม่อยากทำเพราะเหนื่อย
อืม <laughs> แต่ทำเถอะค่ะโกขาจะบอกว่าใครเนี่ยที่ไปภูเก็ตเดี๋ยวต้องซื้อโปรนี้เลยนะอย่างที่พี่ชัยย้ำไปเลยนะ
<laughs> อ้าว ใช่ครับ
คือมันยุ่งยากอ่ะอัน
คะว่า มัน
อ่า
อื่น
คือถ้าเกิดว่าเราไปเองมันยุ่งยากยิ่งกว่านี้
ใช่
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดเราจองไปกับแพ็กเกจนี้เราแค่จองตั๋วเครื่องบินแล้วเราก็ไปได้เลย
ใช่แล้วทำตัวเวลาชาไป
ใช่
ค่ะ
ถึงสนามบินปั๊บทุกอย่างมาประเคนใส่เราหมดโถม
เดี๋ยว
ถูกต้อง
โถมโถมโถมเข้ามาแล้วก็ไปเที่ยวอะโกอย่างเดียวเลย
เออมันเป็นอะไรที่ perfect มากจริงๆคุณผู้ชมค่ะย้ำ
ขอบคุณ
ใช่ไหม
ราคาอีกทีดีกว่า
ครับ
เอออ่ะย้ำราคาอีกทีหนึ่ง
ไหมคะ อยากจะย้ำมากเลยและอย่างที่บอกไปลดไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ทัวร์ Mandavee กับภูเก็ตสองท่านนะคะ ปกติ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท วันนี้เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น
ว้า ว หารเลยหารสองเลย เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทหนึ่งคนไม่ถึง สี่พัน บาทโทรด่วนตอนนี้ หนึ่งหกหนึ่งแปด ย้ำ หนึ่งหกหนึ่งแปด แล้วมากกว่านั้น voucher ที่คุณผู้ชมซื้อไปนะครับไปได้ถึงสองคนและที่สุดยอดจริงๆโกบอกกับเราว่า voucher หนึ่งใบใช้ได้สองคนใช้ได้นานถึงสองปี
ว้าว
สองปี
และเปลี่ยนใช่และเปลี่ยนมือเปลี่ยนผู้ใช้ได้ต่างหากอีก
โอ้โห
โอเคเผื่อ
ซึ่งที่อื่นเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนมือได้
สมมุติเราจองไว้ว่าจะไปแล้วไม่ได้ไปปุ๊บสมมุติปีหน้าจะหมดแล้วเราคิดว่าเราไม่ได้ไปแล้วผมผมเปลี่ยนชื่อไปกีตาร์เลย
อ่า ใช
อ
กีตาร์จะ
่
่า
ไปใช้ทันที
ก็ได้
ได
เลยหรือ้ว่าบางทีองค์กรซื้อไปไปจับฉลากปีใหม่นะ
เลยไป
ครับ
โอ้ยลูกน้องรักเจ้านายมากจูบปากทันทีเลย
โอ้ ยโอ้ยคุ้มเลย
เพราะว่าเนี่ยราคาเนี้ยถ้าแต่วันแรกเนี่ยก็เกินหมื่นแล้วครับใช่ไหม
อะไรเงี้ย อ่าใช่วันแรกก็เกินหมื่นแล้วแต่วันนี้เหลือคนละไม่ถึง สี่พัน บาททำไมจะไม่จองใช้ได้ถึงสองปีเปลี่ยนมือผู้ใช้ได้และคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยเคยมีบางบางทริปเนี่ยเขาขายแบบนี้แล้วเขาให้ไปเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่ที่นี่ Mandavee โดยโกเล็กรับประกันเลยว่าใช้ได้ทุกวันไม่เว้นแม้แต่เสาร์อาทิตย์
ว้า ว โดนใจมากเพราะว่าบางคนเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีเวลา แต่ว่าแพ็กเกจนี้เราสามารถที่จะให้คนที่ไม่มีเวลาทำงานประจำสามารถไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ได้อีกด้วยแถมยังเป็นโปรโมชั่น่ในแพ็กเกจที่เราให้
ใช่ ใช
คุณผู้ชมขาลดไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองคนจาก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท มันเป็นอะไรที่คุ้มมากใช้ได้ถึง สอง ปี และที่สำคัญสามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกด้วย
ว้า
เปลี่ยนชื่อในที่นี้หมายความว่าสามารถที่จะเปลี่ยนมือผู้ใช้ได้อีกด้วยนะ
ว อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถไปได้
เพราะมันเป็น voucher เป็นคูปอง
ค่ะ
อ่าฮะอันนี้โกคิดว่ามันคุ้มจริงๆสำหรับคุณผู้ชม
อืม
ท่านคุ้มอะผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
อ่า
<laughs> อ่าแต่ว่าก็ถือว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งแพ็กเกจอันนี้หน้าตา voucher ที่คุณผู้ชมจะได้ไป
ค่ะนี่เลยนะคะแพ็กเกจที่คุณผู้ชมจะรับไปวันนี้
นะ
หนึ่งหกหนึ่งแปด Shop เห็นไหมคะนี่ หนึ่งหกหนึ่งแปด Shop ของเราจัดให้เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สองท่าน ปรบมือเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ว้า
ไม่มีที่ไหนแล้วอย่างที่บอกไปมีที่นี่ที่เดียวที่จะทำให้คุณเที่ยวภูเก็ต
ว
สาม วัน สอง คืนได้เที่ยวทั้งทัวร์บกและทัวร์ทะเลครบในแพ็กเกจเดียวเลยคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญพักโรงแรมสี่ดาวนะ ได้ทัวร์
ใกล้ๆหาดป่าตองอ่าแลนด์มาร์คต่างๆ
แลนด์มาร์คด้วยได้นอนใกล้ป่าตองอ่า
ทะเลหนึ่งวัน city tour หนึ่งวันนะครับโอ้โหอาหาร
ค่ะ
ค่ารับลงรับตู้ไปกับเอกาใกล้เข้ายันนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างถ้า
บุฟเฟ่ต์ที่ โอ้โห
นี่แหละที่
ให้ได้
อ่า
สำคัญไม่ใช่แค่เรียกแท็กซี่นะพี่ชัยบางคนไปเช่ารถขับไง
ครับ
<laughs> นะ
แพงกว่านี้อีกด้วยนะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับโทรเบอร์เดียว
ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งแปด ทุกอย่างเบ็ดเสร็จกับทริปภูเก็ตครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นไข่มุกอันดามันสวรรค์แดนใต้ สามวัน สองคืนไปได้ สองคนใช้ได้ สอง ปี เปลี่ยนมือคนใช้ก็ได้ และจองเสาร์อาทิตย์ได้ด้วย สุดท้ายอยากให้โกฝากแพ็กเกจนี้สำหรับคุณผู้ชมอีกทีครับว่าคุ้ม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 และคุ้มแค่ไหนครับ
ท่านจองแล้วไม่ได้ไปยังเสียใจน้อยกว่าไม่ได้จองฮะเพราะถูกที่สุดในสามโลกแล้วครับ
ว้าวคุณผู้ชมถ้าไม่จองตอนนี้แพ็กเกจนี้หมดเมื่อไหร่งวดหน้าโกบอกว่าอาจจะไม่ทำแพ็คนี้อีกแล้วเพราะว่าต้องเอาน้ำตาเช็ดหัวเข่าขนาดนี้เลยทีเดียวนะโอเค
เหนื่อยฮะ แค่คุยก็เหนื่อยแล้วไม่ต้องเที่ยว
โอเคจาก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทไม่มีที่ไหนทำราคาภูเก็ตได้ดีขนาดนี้ไปได้สองคน สามวัน สองคืนเที่ยวทั้ง city tour แล้วก็ทะเลครบทุกอย่างมีรถรับส่งด้วยอย่ารอช้าอย่าเจอความวุ่นวายคุ้มที่สุดที่นี่โทรด่วน หนึ่งหกหนึ่งแปด ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณโกเล็กมากๆเลยค่ะ ที่มาจ้างพวกเราไปเที่ยวกันแบบราคาสุดคุ้มเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโกเล็กครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะแพ็กเกจดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวที่ หนึ่งหกหนึ่งแปด Shop เท่านั้น แล้วอย่าลืมไปเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บไปเลย